เชี่ยแม่งพอแล้วมึง
เอาเลยเอาเลย
มัน
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
ชอบชอบชอบหนุก
อีกแล้ว
จริงอ่ะจริงอ่ะใจโอ้บุญละบุญละละตบมือกันตาไฮ
จริง
บุญละบุญละละจริงอ่ะจริงอ่ะใจโอ้บุญไฮตบไม่ใช่เป็นจังหวะนี้
ขึ้นเยอะจริงอ่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสองไม่เอาไม่เอาอัดวิดีโอเพื่อนรู้ไม่เอา เพื่อนอยู่
เอาอีกแล้วแล้ว
เพื่อนอยู่เงียบเงียบตัวเองอัดวิดีโอแล้วเพื่อนแบล็กเมย์เพื่อนทีหลังนั้นเพื่อนไม่เอา เพื่อน เพื่อนเสียภาพพจน์หมด
วงการเดียวกันเป็นแล้วเนี่ย
วงการบันเทิง
ใช่เขาอยู่วงการเดียวกันได้แค่นั้นแหละ
เอาตายก็เดี๋ยวเพื่อนอ้วกใส่กล้องตัวเองอ่ะเพื่อนอีออกแล้ว มันติดอยู่ที่คอเลยนิดเดียวแล้วนี่เดี๋ยวมันก็ขึ้น แล้วมันก็อ้วก เหมือนพี่เพื่อนเลย ไอไอรักกันมันเมาแล้วมันอ้วก แล้วเหมือนเพื่อนกันเพื่อนก็เมาแล้วเพื่อนก็อ้วก ถึงเพื่อนไปนอนนะยุง
ล่าสุดของ
ยุงกอบเพื่อนเนี่ยของบี้เดอะสตาร์
พี่ นั่นนั่น
What number อะไรไม่รู้เลย ศูนย์แปดสี่สาม
บี้ ของบี้เดอะสตาร์เป็นเพื่อนกับเล็กเดอะสตาร์ใช่ไหม
ศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดสามศูนย์